ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สอง ปีก่อนครับ ในงานปัจฉิมนิเทศก่อนที่ผมเนี่ยจะเรียนจบระดับมหาวิทยาลัย ผมได้ยินเพื่อนในคณะนิเทศศาสตร์หลายคนครับ ต่างพูดกันว่า เฮ้ย ไอสาขาที่เราเรียนมาเนี่ยมันเหมือนเป็ดว่ะ ทำได้หลายอย่างก็จริง แต่มันไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรสักอย่าง จบไปก็คงหางานทำยาก แต่จากประสบการณ์ของผมนะครับ ที่ได้ทำงานในช่วงที่ยังเรียนอยู่บ้างนะครับ แล้วก็รวมถึงได้เรียนรู้จากงานประจำเนี่ย ก็พบว่าไอการที่เราเชี่ยวชาญเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ในยุคนี้เนี่ยมันไม่เพียงพอแล้วครับ มีเรื่องเล่าเรื่องนึงครับที่น่าสนใจมากครับ ในปี สองพันหก เนี่ยมีผู้บริหารโรงพยาบาลเด็กโกดนะครับ ชื่อว่าโรงพยาบาลโกดในประเทศอังกฤษเนี่ยเขาไปตรวจพบครับว่ามันมีอัตราการเสียชีวิตของเด็กที่เกิดขึ้นในห้องผ่าตัดของทางโรงพยาบาลเนี่ยเพิ่มมากขึ้นทุกวันเลย นั่นแสดงให้เห็นว่ามันกำลังมีความผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้นในโรงพยาบาลของเขาครับ และต้องรีบหาทางแก้ไขโดยด่วน ซึ่งผู้บริหารโรงพยาบาลเองเนี่ยก็คิดหาทางอยู่นานครับ แต่ก็คิดไม่ออกสักทีว่าจะมีวิธีไหนแก้ไขได้บ้างจนวันหนึ่งครับ เขากลับมาที่บ้านเพื่อเปิดทีวีดูการแข่งขันรถ Formula One นะครับ เนื่องจากเขาเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของทีม Ferrari อยู่แล้วนะครับ ซึ่งในขณะที่เขากำลังดูการแข่งขันรถ Formula One อยู่นั้นครับ เขาได้สะดุดกับสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในสนามแข่งขันครับ นั่นก็คือช่วงที่รถ Formula One เนี่ยมันกำลังทำการเปลี่ยนล้อรถอยู่ครับ เมื่อเขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่ากระบวนการต่างๆในการเปลี่ยนล้อรถของ Formula One เนี่ยมันคล้ายกับการทำงานของทีมแพทย์ในห้องผ่าตัดมากเลย เพราะว่าทั้งสองอย่างนั้นต้องใช้จำนวนคนที่มากเหมือนกัน มีการแบ่งหน้าที่ของแต่ละคนเนี่ยเหมือนกัน แล้วก็มีความกดดันกับเวลาเหมือนกัน และทุกอย่างก็ต้องมีการวางแผนที่ดีมากๆ ผู้บริหารท่านนี้จึงตัดสินใจติดต่อไปยังทีม Ferrari ครับเพื่อที่จะขอให้ทีม Ferrari เนี่ยเขามาช่วยดูงานในห้องผ่าตัดที่โรงพยาบาลของเขาซะหน่อย หลังจากที่ทีมงานของ Ferrari ครับได้เข้าไปดูการทำงานของทีมแพทย์ในห้องผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยพวกเขาก็เดินออกมาจากห้องผ่าตัดครับ แล้วก็ออกมาบอกผู้บริหารของโรงพยาบาลว่า บอกตรงๆนะ พวกเราไม่อยากจะเชื่อเลยว่าการช่วยชีวิตเด็กเนี่ย มันจะห่วยแตกยิ่งกว่าการเปลี่ยนล้อรถสีข้างได้ เมื่อผู้บริหารท่านนี้ได้รับ feedback จากทีม Ferrari แบบนั้นครับ เขาจึงขอให้ทีม Ferrari เนี่ยเข้ามาช่วยปรับปรุงกระบวนการทำงานในห้องผ่าตัดครับ โดยใช้หลักการเดียวกับการเปลี่ยนล้อรถของรถ Formula One เลย เริ่มตั้งแต่การวางแผนครับ การประสานงาน การทำ checklist การกำหนดหน้าที่อย่างชัดเจน นอกจากนี้ครับยังมีการจัดให้มีผู้นำทีมหนึ่งคนครับ เพื่อที่จะเป็นคนที่คอยดูแลภาพรวมของการสื่อสารต่างๆของแต่ละแผนกหลังจากที่ทีม Ferrari เขาได้เข้ามาปรับปรุงการทำงานในห้องผ่าตัดเพียงไม่กี่เดือนครับ อัตราการเสียชีวิตของเด็กก็ลดลงถึง ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ และยังสามารถช่วยชีวิตเด็กได้อีกนับร้อยนับพันคน วิธีคิดของผู้บริหารท่านนี้เรียกว่า analogy ครับ หรือว่าการลอกข้ามสายพันธุ์นั่นเอง แต่คนที่จะคิดแบบนี้ได้ครับ ต้องเป็นคนที่รู้กว้าง ไม่ใช่รู้แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่เรื่องเดียว เพราะคนที่รู้กว้างเนี่ยจะมีประสบการณ์หลายๆด้านครับ แล้วก็ยังสามารถนำเอาเรื่องในสายงานหนึ่งที่มันดูเหมือนจะไม่เกี่ยวกันเนี่ยมาใช้อีกสายงานหนึ่งได้ นอกจากนี้ครับมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งของมหาวิทยาลัยโคลัมเบียนะครับ ซึ่งเขาได้สำรวจผู้ที่เรียนจบ เอ็ม บี เอ มาจำนวน สี่ร้อย คนเนี่ยเขายังพบอีกว่าคนที่รู้กว้างเนี่ยจะได้รับการเสนองานมากกว่าคนที่รู้ลึกเสียอีกพอได้ยินอย่างนี้ครับหลายคนอาจจะแปลกใจ เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะได้ยินผู้ใหญ่ที่เขาเคยทำงานมาก่อน บอกว่าไอ้คนที่รู้กว้างหรือว่าไอ้พวกเป็ดเนี่ยจะหางานได้ยากกว่า จากประสบการณ์ทำงานของผมนะครับ ผมพบว่าสาเหตุที่องค์กรยุคนี้มักจะมองหาคนที่รู้กว้างมากกว่าเนี่ยมีอยู่ สาม สาเหตุหลักๆครับ อย่างแรกคือยุคนี้เนี่ยองค์กรต่างๆนิยมการทำงานแบบทีมเล็กกันมากขึ้นครับยิ่งในบริษัทที่ผมเคยทำงานประจำเนี่ยซึ่งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพครับ บอกเลยว่าพนักงานหนึ่งคนเนี่ยจำเป็นต้องทำงานได้หลายอย่างครับ อย่างเช่นตำแหน่ง Business Development นะครับ หรือว่าตำแหน่งพัฒนาธุรกิจที่ผมทำงานอยู่ตอนนั้นเนี่ย ซึ่งเป็นหน้าที่หลักก็คือผมเนี่ยต้องวางแผนธุรกิจแล้วก็เจรจากับคู่ค้า partner ต่างๆใช่ไหมครับ แต่ทั้งนี้ครับผมยังต้องสามารถสร้างสรรค์แคมเปญการตลาดได้ด้วย รวมถึงผมต้องขายเป็นด้วยครับ ผมต้องออกไปขายของเหมือนเซลล์เลยครับ นี่ยังไม่นับรวมที่ผมต้องไปฝึกอบรมให้กับลูกค้าอีกครับ คือไปสอนลูกค้าไปสอนอ่าลูกค้าที่ผมขายของผมขายเป็นโปรเจกต์แฟรนไชส์ให้กับลูกค้าครับ พอผมขายแฟรนไชส์เสร็จผมก็ต้องเป็นคนสอนทั้งหมดครับ นี่ยังไม่นับรวมที่ผมจะต้องวางแผนการเงินทำบัญชี แล้วก็มีการสั่งของสั่งอุปกรณ์กับซัพพลายเออร์อีก นอกจากนี้ครับยังแพ็คของส่งลูกค้าเองด้วย เรียกได้ว่าต้องทำทุกอย่างแบบ all in one เลยก็ว่าได้ อย่างที่สองครับคือบริษัทเนี่ยมักจะหาคนที่สามารถนำมาฝึกฝนได้มากกว่าครับ จากที่ผมสังเกตนะครับเวลาบริษัทรับคนเข้ามาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยรับคนที่เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งมาเลยครับ เหตุผลง่ายๆคือเพราะว่าเขาไม่อยากจ่ายค่าจ้างแพงตั้งแต่แรกนั่นเองครับ ยกเว้นแต่ว่ามันเป็นตำแหน่งงานที่ต้องเฉพาะเจาะจงจริงๆ อย่างเช่นพวกโปรแกรมเมอร์พวกนี้ครับที่ต้องทำ เอ ไอ ต้องอะไรเนี่ยมันก็ต้องเอาคนที่รู้ลึกด้านนี้จริงๆครับ แต่ถ้าเป็นตำแหน่งอื่นๆครับอย่างฝ่ายขายฝ่ายการตลาดฝ่ายทรัพยากรบุคคลฝ่าย Business Development ซึ่งเป็นฝ่ายส่วนใหญ่ที่เป็นคนทำงานในบริษัทนะครับ คือไอ้พวกที่รู้ลึกเนี่ยมันจะมีตำแหน่งตรงนี้จะมีงานว่างอยู่แค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือจะเป็นตำแหน่งที่รู้กว้างหมดเลย ส่วนใหญ่เนี่ยทางบริษัทเขาก็จะหาเด็กจบใหม่ครับ หรือว่าคัดจากเด็กฝึกงานนี่แหละ ที่พอจะมีความสามารถโดดเด่น แต่ก็ยังทำได้หลายอย่างอยู่ ยิ่งเคยขายของหรือว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือเคยทำอะไรมาก่อนในช่วงเรียนเนี่ย ยิ่งจะพิจารณาเป็นพิเศษครับ เพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยสามารถเอามาฝึกฝนกันทีหลังได้ง่ายกว่าคนที่เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งถูกไหมครับ คือคนที่เขารู้ลึกมาด้านหนึ่งแล้วเนี่ยเวลาเราจะสอนงานด้านอื่นเนี่ยมันยากมันเรียนรู้ยากครับ แต่คนที่รู้กว้างอะครับใช้เวลาสอนงานไม่นานครับเขาก็จะเข้าใจได้ง่ายมากๆเลย อย่างที่สามครับคือลักษณะงานที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากๆเลยครับ ยิ่งเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเทคโนโลยี แล้วก็โควิดก็เข้ามาแบบนี้อีก ต้องบอกว่าการทำงานเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเกือบทุกวันครับ งานที่เราคิดว่าต้องทำตอนสมัครเข้ามาใหม่ๆ ผ่านไปเดือนเดียว อาจจะต้องไปทำงานอย่างอื่นแล้วก็ได้ครับ แล้วคนที่เป็นคนที่รู้ลึกเนี่ยมักจะบ่นครับว่าอ้าวก็ตอนที่เราสมัครเข้าทำงานตกลงกันว่าจะทำแบบนี้จะทำแบบนั้นนี่เฮ้ยแต่ลืมไปหรอครับว่าจริงๆแล้วธุรกิจมันเปลี่ยนแปลงทุกวัน คุณจะยึดแค่ตามใบสมัครอย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องปรับตัวไปด้วยนะครับ ซึ่งคนที่รู้กว้างเนี่ยจะได้เปรียบเรื่องการปรับตัวมากเป็นพิเศษครับ เพราะอย่างน้อยก็มีพื้นฐานความรู้ด้านอื่นๆมาบ้าง ต่างกับคนที่รู้ลึกหรือว่าเชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งครับ การจะปรับตัวเนี่ยจะทำได้ยากกว่า พวกบริษัทต่างๆเขาก็เลยคิดว่าถ้าเกิดการทำงานมันเปลี่ยนล่ะ แต่คนเนี่ยไม่สามารถปรับตัวได้ มันจะเป็นภาระบริษัทเสียมากกว่า เพราะตอนที่รับสมัครเข้ามาเนี่ยรับง่ายครับ แต่ตอนจะเอาออกเนี่ยมันเอาออกยากครับ มันมีกฎหมายอะไรต่างๆมากมายเลย อย่างไรก็ตามครับ นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าการเชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยมันไม่สำคัญนะครับ เพราะว่ามันยังมีงานที่ต้องใช้ความรู้เฉพาะทางอยู่เช่น อย่างเช่นหมอพยาบาล วิศวกรรม หรือว่าวิทยาศาสตร์ครับ แต่ต้องบอกว่าถ้าคุณแค่รู้ลึกด้านเดียวเฉพาะทางเนี่ย คุณก็จะทำงานเป็นลูกน้องเขาตลอดไปครับ แต่ถ้าคุณมีความรู้กว้างครับ คุณเห็นไหมหมอหลายๆท่านนะครับ เขามีความรู้ด้านออนไลน์ มีความรู้ด้านการขาย มีความรู้ด้านการตลาด เขาก็เอาวิชาชีพของเขาครับ แทนที่เขาเนี่ยจะทำงานอยู่ในโรงพยาบาลอย่างเดียว เปิดคลินิกอย่างเดียว เขาก็ออกมาสร้างตัวตนในออนไลน์ครับ มีคอร์ส มีเรื่องราว มีผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ย ขายเป็นธุรกิจได้กลายเป็นว่าหมอคนหนึ่งเนี่ยสามารถทำเงินได้ สี่สิบห้าสิบ ล้านเลยนะครับ ซึ่งมากกว่าการทำงานในโรงพยาบาลทั้งชีวิตเสียอีก นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีความรู้ด้านอื่นๆที่คอยทำให้มันพัฒนาเป็นธุรกิจได้ เห็นไหมครับว่าถ้าคุณรู้ลึกแล้วก็คุณมีความรู้ด้านอื่นๆด้วยเนี่ยมันจะสามารถต่อยอดอาชีพที่คุณมี นี่แสดงให้เห็นแล้วครับว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นความรู้ลึกหรือรู้กว้างเนี่ยมันไม่มีแบบไหนดีหรือแย่ไปกว่ากันครับเพราะว่าผมว่ายุคนี้เนี่ยการมีความรู้แบบตัวทีเนี่ยจะเป็นทักษะที่ดีที่สุดนะครับพูดง่ายๆคือคุณต้องรู้ลึกหรือว่าเชี่ยวชาญอะไรสักอย่างอะแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องมีความรู้กว้างในด้านอื่นๆด้วยเหมือนอย่างเคสคุณหมอที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ครับที่สำคัญครับถ้าคุณยังค้นหาตัวเองไม่เจอเนี่ยการรู้กว้างไว้ก่อนเนี่ยจะทำให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นได้ง่ายอีกต่างหากครับยิ่งในยุคที่มีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวันเนี่ยการเป็นเป็ดอาจจะประสบความสำเร็จได้มากกว่านะครับ เพราะจากที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคนที่เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็ทำงานมานานๆอย่างพวกแพทย์หรือว่าวิศวกรรมเนี่ย พวกเขามักจะประสบปัญหากับอาการค้นหาตัวเองไม่เจอแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะอายุเข้าหลักเลขสี่เลขห้าแล้วก็ตามนะครับ สาเหตุเพราะว่าเขาไม่ได้ศึกษาด้านนี้มาจากความชื่นชอบของตัวเองตั้งแต่เริ่มต้นครับ แต่เขาเรียนมาเพราะว่าครอบครัวหรือว่าคิดว่ามันน่าจะทำงานได้ง่ายกว่าเท่านั้นเอง แต่พอพบว่าตัวเองไม่ได้มีความสุขกับการทำงาน จะปรับตัวไปลองทำอย่างอื่น ก็ไม่กล้าเสี่ยงพอ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำงานอยู่ด้านเดียวมาเกือบครึ่งชีวิตแล้ว ยิ่งถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจในอนาคตครับ การรู้กว้างและทำอะไรได้หลายอย่างเนี่ยจะเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถทำให้คุณเนี่ยปรับตัวได้ทัน แล้วก็มีความเข้าใจภาพรวมของงานต่างๆได้มากยิ่งขึ้นครับ เหมือนกับผู้บริหารโรงเรียนเด็กรถที่เขามีความรู้เฉพาะทางในการบริหารโรงพยาบาล แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้กว้างในเรื่องอื่นๆด้วย มันจึงทำให้เขาสามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยวิธีการที่แปลกใหม่ได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ และถ้าคุณถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพจ SamoungLai ได้ทุกๆช่องทางเลยนะครับ ทั้งทาง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ Blockdit และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดอาหารสมองดีๆที่ผมจะมีมาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน และถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระความรู้แบบนี้แม้แต่วินาทีเดียวนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ครับที่ แอทไซน์ SamoungLai แล้วทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ ผมจะส่งตรงคลิปนั้นไปถึงหน้าบ้านของคุณเลย ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ description นะครับ ก็สามารถกดเพิ่มเพื่อนแล้วก็เข้ามาลุยด้วยกันได้เลย แล้วพบกับ SamoungLai Story ได้ใหม่ตอนหน้าครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ผมขอลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ